สวัสดีครับผมเมาคลี ส.จุลบุญหรือเพชรสี่หมื่น
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนช่อง YouTube Sor phattanachai นะครับ ก็เดี๋ยวผมเพิ่งไปถ่ายมาเพิ่งถึงบ้านนะครับ ก็มาตัดคลิปแล้วก็เอาลงให้เพื่อนๆดูกันทางช่องนี้ด้วยช่อง Sor phattanachai ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าผมมีคู่อื่นๆด้วยมีทุกคู่เลยไปดูที่ช่อง Sor phattanachai ภาษาไทยนะครับ หรือว่ากดด้านล่างเนี่ยด้านล่างผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ มันจะมีหลายคู่เลยที่ไปถ่ายมาวันนี้ ส่วนช่องนี้ก็เดี๋ยวลงคู่นี้ให้ดูแล้วกัน เป็น นี่แหละคู่นี้แหละ โอเคนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปกดติดตามช่องนู้นด้วยนะ ถ้าเป็นมวยแบบคือมวยเพื่อสู้มวยเพื่อเล่นก็ให้ไปดู Sor phattanachai ภาษาไทยนะครับ ส่วนช่องนี้ก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารที่เป็นความบันเทิงซะมากกว่านะครับ ก็ดูได้กดติดตามให้ทั้งสองช่องเลยนะครับ ผมพยายามจะแยกให้เผื่อแบบคนที่จะเล่นไง แยกให้คนที่จะเล่นกับคนที่ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แยกกันเลยไม่อยากให้มันผสมกัน โอเค ไปดูคลิปกันเลยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาร่วม เดือนสองเดือนนะเพราะ หยุดโควิดแล้วก็ซ้อมก่อนหน้านั้นจะต่อยแล้วด้วย ซ้อมมาเรื่อยๆ
ก็คือทีแรกจะขึ้นรายการเรียบร้อยแล้วจะขึ้นมาต่อยแล้วว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ ครับ
เราสั่งหยุดเบรกปุ๊บเด้งกลับเลย
ครับ
แต่ก็ซ้อมอยู่ที่นู่นตลอด
ซ้อมอยู่ค่ายตลอด
อยู่ที่ใต้เนาะ
ครับผม
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
ก็มี พลอยวิทยาโจ๊กเกอร์ หลายคนอยู่
คือพวกในค่ายของเราเนาะก็คือช่วยๆกัน
ครับผม ครับ
เอาไม้ถามเลย
<laughs> กับทางด้านนาคีนี่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
เห็นรูปร่างผู้ชกยัง
เห็นเลย
เราได้ลอยกว่า
ได้ร้อยกว่านี้
ดีใจไหม
<laughs> ดี
<laughs> กับคัมภีร์เทวดาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย หนักใจไหมกับเจอตัวใหญ่
ก็หนักใจอยู่ต่อยยากอยู่
เออต่อยยาก แต่ก็เจอตัวเล็กที่ต่อยง่ายกว่า
ครับ ครับผม
เราจะต่อยไงดีวันนี้วางเกมวางแผน
ก็ไม่ประมาทครับ
อืม
ก็ต่อยเรื่อยๆตามเกมครับ
ครับ ตอนแรกเราขึ้นรายการต้นเดือนมกรา
ใช่
ในมวยรอบเนี่ยแหละ
ครับ
ก็เจอกับ
นาคีนะ
นาคีนี่เลย
ครับ
คือเดชเพชรเขาแจ้งแต่แรกว่าเขาไม่พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
โอ้ แล้ววางเกมวางแผนเดินยกไหนดีวันนี้สไตล์เรา
ก็สักปลายยกสามต่อ
หรือว่ารอเขามา
เรื่อยๆก่อนครับเราไม่รีบ
เรื่อยๆก่อนเขามีอะไรน่ากลัวบ้างนาคีดูมาละ
ไม่ประมาทเอง ก็เขามีฝีมือครับมวยฝีมือนะครับผม
อืม มวยฝีมือนี่ ถ้าเกิดเขาไม่เดินนี่เหนื่อยนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเสร็จปลายๆเมื่อไหร่เสร็จเราไหม
ครับผม
เสร็จนะซ้อมมาตั้งแต่
แน่นอน
ธันวาเลยเนาะ
ครับผมก่อน
เพราะว่าจะชกมกราก็ต้องซ้อมมาตั้งแต่ธันวาแล้วปีใหม่ที่เขาสั่งพักเบรกไปเราไปไหนอะ
ครับ ก็ได้อยู่ค่ายครับ
อืม
อยู่ค่าย
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ไปไหน
โอ้โหก็
นอนเก็บค่าย
<laughs> รอรายการอยู่นะครับ แล้วพอมาซ้อมนี่ก็ซ้อมมาพร้อมกับเฮอร์คิวลิสเลย
ซ้อมพร้อมเลยครับ
นะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็มีตัวใหญ่มาช่วยอีก
ใช่
นะครับ แล้วพี่เขานี่มาช่วยอะไรเนี่ย
ก็ train เทรนล่อเป้าให้เทรนเชิง
เออ
ครับผม
ได้พี่ตัวใหญ่มาดีไหมดีเลย
ดีครับ ครับ
แรงดีขึ้นเคี่ยวไหมพี่เคี่ยวไหมเทรนเนอร์
ครับผม เคี่ยว
เคี่ยวนะ
ครับ
ดุไหม ดุ <laughs> ไม่กล้าพูดเราจ้องอยู่ <laughs> เอออ่ะเราอายุอะไหรแล้วครับ
ปีนี้19ครับ
19 ปีคนจังหวัด
กระบี่ครับ
ไปปล่อยประมาณ
ปล่อยประมาณ60 61
60 61เลย
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ เราสูง
167 168
อืม
168นะเราเป็นมวยส่วนพื้นเพเราเป็นมวยเข่า
ครับก็ฝีมือก็ได้ครบเครื่อง
ใช่ไหม
ครับ
เออก่อนหน้าตอนตัวเล็กนี่คือฝีมือแต่พอโตแล้วก็เป็นเข่าเลย ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวานะอ้าวฝากพี่น้องให้เชียร์นะครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่หรือภาคใต้นะครับวันนี้ทำมาเต็มที่ครับ
ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
เข้ารอบชิง
อย่าง เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักมาเกินเท่าไหร่
เกินจุดสี่
โอ้สบายนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
สี่
ครับผม
ครับขอบคุณมาก
ชีวิต มีฉีดล่วงหน้าไหม
ก็มีครับนาวัว ชอนาวุธอาชีพมา40,000นะ
โอ้ ล่วงหน้ารู้เลยถ้าชนะเอาไป40,000
ครับผม ครับ
ถ้าชนะไปชิงอะไร
ชนะก็นี่ชิงกับหยกเพชรไง
อืม
ใช่ไหม
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
วันเดียวกับเฮอร์คิวลิสเลย
ครับผม
โอเคขอบมากขอบมาก
โอ้ยได้ โอเค
ครับผม
ถ้าเข้าชิง
อ่า
ถ้าเข้าชิง
40,000พี่ขอ 20
ถ้าเข้าชิงก็จะชิงวันเดียวกับเฮอร์คิวลิสเลยครับ
ก็
สวัสดีครับผมนาคีศิรักษ์มวยไทยครับ
ครับผมดีโชคพิกาด
กัด122ครับ
122นะใน
ครับ
มวยรอบ อะไร
มวยรอบม้าบิน
หมาบินนะก็เป็นรอบตัดเชือกละ
ครับ
เห็นคู่ชิงเราหรือยังถ้าชนะเนี่ย
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วมันฮึกเหิมไหม
ไม่เคยครับ
นะวันนี้ชกพิกัด100 มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
122 สอบครั้งแรกพอดีครับ
พอดีเลย
122
สบายสบายเป็นไงบ้างครับการเก็บตัวอยู่ที่
ที่อุดรครับ
ครูปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างที่ศรีรักษ์มวยไทย
ก็มีพี่ยอดพิยาแล้วก็พี่ ที่ค่ายหลายคนครับ
พี่โจแป๊บหนึ่งพี่ ครับขอบคุณครับพี่เป็นไงบ้างการเตรียมตัวกี่วันทั้งหมด
ก็ประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
3 อาทิตย์ได้การเก็บตัววันนี้ต้องเจอกับ
เมาคีครับ
เมาคลีในมวยรอบนี้เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
แล้วก่อนหน้านี้อ่ะ
ก็ไม่เคยครับ
ก็ไม่เคยเลยหนักใจไหมฟอร์มก่อนหน้านี้เห็นเขามาแล้วชนะรวดเลย
ครับ ไม่ครับ
ไม่หนักใจเลยวันนี้แก้ทางไงดีเจอเมาคลี
มี
ที่เป็นนาคีนะครับ
ลูกพี่ ไปแก้ทางให้แล้วครับ
นะในมวยรอบครั้งนี้นี่ ทำไมเราถึงได้มาเข้ารอบตัดเชือกล่ะ
ก็คู่ชกที่ชนะ เขาน่าจะถอนครับแล้ว
เขาไม่พร้อม
ครับแล้วเราได้จับฉลากเข้ามาแทนครับ
ก็เลย โอ้โหนี่มันมากระดวง
มีนาคี
นี่จะดวงแชมป์เลยหรือเปล่าเนี่ย
เจอกับเจ้าเมาคลีนะ
ไม่รู้ครับต้องรอดูครับ
ไม่รู้เหมือนกันก็ได้โอกาสแก้ตัวครั้งนี้จะปล่อยโอกาสไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่ปล่อยแน่นอนนะครับผมกับคู่ชกนี่เมาคีนี่เราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ดักตีดักต่อยเอาครับ
ดักเตะดักต่อยเอา
ครับ
ตามสไตล์เราเลยนะครับผมวันนี้น้ำหนัก 122 มาสอบ
มาสอบพอดีเลยครับ
ทำ มากิโล
ก็ประมาณ3 โลครึ่งครับ
ก็ไม่เยอะนะ
ครับ
เราอายุอะไหรครับ
อายุ 19 ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดอุดรครับ
อุดรเลยปล่อยๆประมาณ
ประมาณ 59 60 ครับ
59 นะเราเป็นมวย
มวย
ฝีมือ
ฝีมือเตะต่อยครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง 167 นะโอเคเอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
สูง 167 ครับ ฝากพี่น้องชาวอุดรช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคพักผ่อนได้
เมาคีนาคีใครใหญ่กว่ากัน
น่าจะ
สูสี
เมาคีใหญ่กว่าสูงกว่าครับ
เขาน่าจะสูงกว่านิดนึง
ครับ
นะครับโอเคของมากครับ
ครับ
เดี๋ยวได้ดูแหละวันนี้แหละไม่นานเดี๋ยวรู้ใครใหญ่นะครับ <laughs> แต่ว่าข้อดีก็คือเนี่ยน้องเขา จับฉลากเข้ามานะครับ